ครับสวัสดีครับพบกับตาหว่างเล่าเรื่อง เราวันนี้ต้องจากมาอยู่ชัยบุรีแต่ว่าเราสภาพภูมิศาสตร์ ของ กิ่งอำเภอชัยบุรีให้รับทราบพอสมควรนะครับนะเป็นอำเภอน่าจะลังสุดเด็กเก่า ปี26กันยังไกลความเจริญมาก เพราะว่าจากสภาพแต่ละหมู่บ้าน ที่ผมไปเที่ยวมา เช่นว่า ทำห้อมหินกุงกัง <laughs> ชื่อโปรชื่อหินกุงกัง หมู่บ้านต่างๆปลายคลองบางปัด ทำห้อมก็ไกล โอ้ทางอยู่กันไม่เป็นทางอย่างเดียวรถเครื่องเดี๋ยวกลับไปได้ไปได้ไม่ใช่เป็นถนนรุนทางอะไร กับผมก็พอก้าวไปอยู่ก็ลืม เมื่อประชุม เมื่อสมัยนั้นยังมีโครงการหุ่นพันแต่มันไม่รู้ว่าชื่อโครงการได้จะเรียกโดดโคโซ่ โซ่อะไรโดดโซ่โซ่อะไรโซ่แล้วลืมชื่อได้แล้วแต่มันเป็นโครงการหุ่นพันเนี่ยติดต่อเนื่องกันมาทุกปีแหละ ในฐานะพัฒนาชนเป็นฝ่ายดำเนินการ การสภาตำบลเป็นผู้เสนอโครงการขึ้นมาเดี๋ยวก็ผมฝ่ายราชการก็ไปกันกองโครงการว่าควรจะเอาโครงการอะไรมั่ง รู้สึกว่าจะปีแรกๆเนี่ย ก็ ตำบลซ่องแปลกเปลี่ยน ที่ผมว่า ก็ตั้งจริงเงินมีโรงเรียนมัธยม โรงเรียนมัธยมยังไม่นั่นที่ยังเป็นลำรองอยู่เลยยังเป็น มุง หญ้าคายังมุงตั้งที่อยู่เลยยังไม่เป็นนั่นที่แต่ว่าเปิดโรงเรียนมัธยมแล้ว ถึงนั่นไปบางอ้อยกับนั่งโรงเรียนมัธยมมันนะเลี้ยวขวาไปทางบางอ้อยนู้น เป็นถนนเด็กๆแม่นที่ถึงวันนี้โครงการต้องเพลงเพราะมันนั้นเราเสนอโครงการ ปรับปรุงถนนใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ปรับปรุงบุกเบิกเลยอะบุกเบิกก็มีเป็นทางอยู่แล้วแต่ว่า ยังไม่กว้างแต่เรียนต่อเครื่องเรียนพอสมควรไปเป็น ถนนน้อยๆแล้ว ก็ เข้าโครงการ บุกเบิก ขยายถนนใช่ มันเจือแล้วเดี๋ยวไปบางอ้อยอะไรที่หน้าโรงเรียนมัธยมมาแล้วไม่รู้ชื่อบ้านอะไรแล้ว คลองซอกไปซอกไม่รู้อะไรแล้วลืมชื่อไม่แล้วนานนี่ที่นั่งการไปนั่นแหละ ถึงอันนี้พอตรงนั้นอนุมัติ ของตำบลซ่องเปรกไปตำบลชัยบุรี ตำบลชัยบุรี ที่เราประชุมสภาตำบลสว่า จะ ทำสะพานข้ามคลองโตรมน่าจะทำที่คลองพังก่อน เพราะว่าคลองพังไอ้เริ่มตั้งแต่คลองพังเนี้ยคลองโตรมมันยาวไปนู่นไปถึงคลองเปรกไปถึงโกตุงตู้ นั่นใช่นั่นแหละ แต่แล้ว คือทางสองฝั่งนี้ไม่มีทาง ข้ามกันจะมีช่องเปรกเป็นทางลำรอง ตรงนี้โจ้ มันมีผ่านไฟเป็นผ่านกันแล้วผ่านลำรองผ่านเราเครื่องพอข้ามได้แต่ยังไม่มาต้านแต่เลย คลองปานเราอะนะบางปานหรือคลองชื่อคลองปานหรือบางปานมือ ตรงนั้นมันไปถึงเห็นโอ้ แกงว่าก็ทำ แพไม้ไผ่สี่เหลี่ยมกันซึ่ง โยงระหว่าง คลองไฟนู้กับคลองไฟนี้ จึงจะเคยมากับลุงในแพดึงเชือก ข้ามไปกว้างนู้ ดึงแพอยู่กว้างนู้เราคนมากว้างนู้ลุงแพจึงดึงเชือกมากว้างโอ้ขวดจะลาดดึงไปดึงมาคือไม่ต้องเคยดึงให้คนที่อยู่ในแพนี่เป็นคนดึง <laughs> เก่งเก่ง ของปานบางปานอย่างเนี้ยตรงนั้นนะอันเองหนึ่ง จู่ๆกับผมอยู่ที่ฮันเซียปีนะ ทำผ่านคลองโตรมสี่ผ่านจำได้ลืมเล็กไอ้ที่คลองพังก่อน คลองพังซ้ายได้นะ คือที่ช่วยที่ทำผ่านได้คือเขาไม่ขาอนุมัติ ที่แถวที่อื่นเขาทำไม่ได้ไหม ช่วยบุรีแห่งเดียวที่ทำได้อยู่กันผมเห็นแล้วเพราะว่า เขตท่านมันเป็นเขตเหมือนกับเขตปลดปล่อย ค้อมมากค้อมทั้งปีค้อมยิ่ง ก็ว่าสู้จะไม่จ้างท้วนหรือมั้งอันนี้ ก็ว่าเหมือนเขาเจ็ดกันเลยนะ ไปยุ่งกับโมนู่นจะนาน ไปยุ่งกับนู่นคิดเลยไม่ชวนเขามาทำปลาไม่ไปตั้งปีนี้ไม่ไปปูปี7 เดือนเลยปลาไม่ไปนั้น มันมีตอนสูงแต่ก่อนมันเป็นปลา เป็นไม้สูงนอนไพรเป็นไม้นอนไพรอยู่ตัวนี่ ผมว่าเก่งเพราะว่าทำโครงการ ทำผ่านปะเนี้ย เขาไม่ขอให้ทางจังหวัดเขายังเขาเจริญปีเขาไม่มองไม่เห็นภาพว่า ซึ่งอย่างเร่งเรื่องต้องเอาไม้สูงเลื้อยมาทำกัน เจ็ดเดียวแต่ว่าน้ำเพื่อน ว่างมือเลยไป ประชุมจังหวัดนะ <laughs> พอจังหวัดแต่เพิ่นเจียให้เขาสร้างบ้านกันนี่ ทำโน้นทำเงี้ยแล้วผม ไปตาไปทำตัดถนนแบบนี้ ตรงกวางมันเม็ดกวางนี่เบ็ดถึงไปประชุมจังหวัดนี่ถึงอันนี้เขามีคณะกรรมการสักโครงการเลย ก็เราก็เล่าไปตามสภาพว่า ทำให้เขาหมอบเทให้เรียบร้อยหมดเลยกว้าง30 เมตร ที่ว่า มันอยู่ป่าไม้ไผ่ ขนาดความยาวผมยังกาไม่ใช่โต๊ะ เขาไปวัดอยู่ป่าไม้ไผ่ มันตั้งใจใส่ไหนไม่รู้ จำนั่นแหละ ไปนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยๆ เล่าต่อไปนี่ เล่าพานนี้ก่อน ว่าพานนี้ ซึ่งอันนี้ลุงรวยก็ แต่ว่ามันมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่ง การเบิกจ่ายของเงินพันนี้ มันหายกับพันนี้ไม่ใช่ช่วยดูเลย ที่มีทะเบียนการค้า เช่นว่าผู้รับเหมามีทะเบียนการค้า ซึ่งผมไปถึงสั่งซื้อไม้ ซื้อไม้จากนายเนี่ย ซึ่งเขาก็ออกไม้อัน ไม้อัน ไม้อันมาให้ ทำพานคลองพังหั้นน่ะ ยาว 75 เมตร สูงไม่รู้แค่ 10 เมตรเลยสูง เดี๋ยวทำไม้กี่แถวอะนะ ยาว 75 เมตร หลายแถวอะ แถวหนึ่ง 4 ต้น ซึ่งต้องซื้อไม้หลังร้าน ขนาดตามวันยาวตามวันกี่อันกี่อัน ให้ไอ้คนที่รับเหมาทำมันแหละ ไอ้ทำรับเหมาซื้อไม้ทำกันด้วยกันนั่นแหละ ไอ้เขารับเหมาแต่ว่าเขาเขียนมาให้ว่าไม้ทำมันเท่าไร ไม้เท่านี้เท่าไร แต่ตั้งเขามันมีทะเบียนการค้า มันตะเบิกให้ ทำเท่าแต่ไม้หลังร้านนั่นนะ เพราะว่าตอกปันจัน ไปจ้างปันจันมาแต่บ้านดอนนู่น ไปจ้างที่ใช้เครื่องยกขึ้นแล้วตอก ถึงไอ้พอทำหลังร้านมาต้านเนี่ย ต่อเครื่องนั้นเดินไปบนหลังร้านได้ ถึงเอาไม้ซุงนั้นมาเตียง เดี๋ยวมันไปลากมาแต่ไหนไม้สูงลุยเม็ดนี่ เต้าคนโอบ เต้า ไม่ใช่คนโอบ ไอ้ที่นั่นแหละ ที่นั่น ที่เขาทำเสาเรือนอยู่หลังนั้น ทำเสาโชว์กันนั่น ก็กองพาเนิน ตั้งกองแล้วเลื่อยเหลา มันเป็นป่าคาเพอย่างเลื่อยแห้งตายของสุราษฎร์ ที่ผมไปเห็นแต่ว่ามันรู้มันเลื้อยมาแต่ไหน มันลากกันมากองพาเนิน แล้วมันตอก ตอก จะเสร็จ โครงการเสร็จเรียบร้อยหมด ตื่นทำรถยนต์เล่นได้ เป็นพานไม้ล้วนๆ นี่ แต่ว่า โอ้ ผมเพิ่งเห็นกัน คือเก่ง เก่ง เก่ง ไม่ใช่แพง 4-5 แสนนี่แล้ววะ เพราะว่าหมู่บ้านหนึ่ง ตำบลหนึ่งไม่กี่แสน มันก็ทำเสร็จไป พอด้านหลังๆ ทุกปี ผมอยู่วัน 4-5 ปี อยู่หลังๆ ทำพานคลองพาน ทำพานไทร ทำพานสองแพรก ที่โตก็ตรงนะสองแพรก มันชื่อสองแห่ง สองแพรก สูงมันชื่อตำบลสองแพรก สองแพรก ที่ก็ตรงแถวหัวเสียดนู้นก็สองแพรก นี่พานคลองพัง พานคลองบางปาน พานไทร แล้วก็ไปพานสองแพรก สี่พาน แบบเดียวกัน แบบเดียวกัน เดี๋ยวมันหาไม้ซุงมาแต่ไหนนี่ ผม มันว่า คือไม่มีสวนยางที่ สวนยางยังเพิ่งสร้าง โอ้ เก่ง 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 ได้พาน สี่พาน ชัยบุรีนั่นนะ ผมทำพานข้ามคลองโตรมมันแหละ สี่พาน แต่ไม่รู้เคยเห็นไหม ว่าไม่รู้เรื่องไหม คือขึ้นอยู่กับว่าราชการมองทิศทางว่าต้องทำไอ้นี่ เขาก็ทำไอ้นี่นะ อันถ้าผมว่าไปขุด อีหากำไร ไอ้ขุดสระเว้ย ขุดสระแล้วโม่ทำขุดสระกันไป เพื่อนผมไม่รู้ กูทำที่เขาต้องการ นั่นก็คือทำพานได้สี่พานเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวนี้คอนกรีตเม็ด ผมนึกแล้วตั้งแต่สร้างพานเนี่ย มันมาทนทานนานไหม แต่ก็อยู่นานแล้วนะ หมายความถ้าพังเมื่อไรคอนกรีตทันที จริงเหมือนว่าเจ้าคอนกรีตไปเลย ก็ตั้งแต่นั้นนะ นี่ผมย้ายมากี่ปีแล้วนี่ ไม่ได้เคยไปข้ามสักพานทีอันนี้ สี่พานมาอยู่ 4-5 ปีอะ ชัยบุรีอะ แล้วครับ วันนี้ผมเล่าเรื่องเกินพัน โอ้ ยังเลย ทำถนนลายสายก่อน ผมเล่า นุกแรงนี่ เดี๋ยวไปทำจบ แต่ว่าเขานั่นน่ะ เราถ้าแต่โครงการนี้โครงการเดียวแล้ว โครงการอื่นมาได้นั่นมา ผมเดือนนุกกับเพื่อนพันก็ให้ราชการประจำชนก็ไปรับผิดชอบ ไม่ใช่ซอย ครับ ก็วันนี้ผมก็เล่าเรื่องชัยบุรี ทำพาน สี่พานข้ามคลองโตรมมัน ประจำชนสว่าง เดี๋ยวเราจะรับผิดชอบ ประกาศว่าขอบคุณมากๆ ครับ วันนี้สวัสดีครับ